สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องภาพยนตร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เรื่อง The President's Wife ค่ะเอ่อเราจะมองผ่านบทวิจารณ์ที่น่าสนใจมาก ๆ ชิ้นหนึ่งจาก roger ebert dot com เขียนโดย Peyton Robinson
ครับผม
หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวตลกเสียดสีการเมืองนะคะ แต่ว่ามีมุมที่ต่างออกไป คือเล่าผ่านแบร์นาเดตชีรัก
อ๋อ ครับ ภรรยาของอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสจักชิรัก
ใช่ค่ะ ช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง สองพันเจ็ด นั่นเอง
ครับ ซึ่งเอ่อประเด็นแรกที่บทวิจารณ์ของโรบินสันชี้เลยก็คือ หนังเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้อ้างว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ คือมีการยอมรับเลยว่ามีบางฉากแต่งเติมเข้ามา อย่างเช่นเอ่อฉากในไนท์คลับอะไรแบบนี้
อืม อืม
อืม ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้บทวิจารณ์เขาตั้งคำถามขึ้นมาว่า แล้วเส้นแบ่งระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องแต่งเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
น่าคิดนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเราพูดถึงการนำเสนอภาพลักษณ์ของนักการเมืองอย่างชักชิรักเองด้วย
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะฉะนั้นการคุยของเราวันนี้ก็จะเน้นไปที่ว่าบทวิจารณ์เนี่ยเขามองการนำเสนอเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ยังไง คือคนที่เคยถูกมองเป็นแค่ภรรยาประธานาธิบดีอะค่ะ แต่กลับหาทางก้าวออกมาจากเงาของสามีได้
ครับผม
จากมุมมองของโรบินสันนะคะ จุดเริ่มต้นของแบร์นาเดตในหนังเนี่ยคือภาพของผู้หญิงที่ต้องเออรับมือกับความผิดหวังซ้ำๆจากสามี
อืม
ทั้งเรื่องนอกใจ การถูกมองข้าม ทั้งที่จริง ๆ แล้วเธอเองก็มีความรู้ด้านรัฐศาสตร์นะคะ แต่เหมือนไม่ค่อยได้รับการยอมรับในโลกการเมืองของผู้ชายเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ ซึ่งบทวิจารณ์มองว่าภาพลักษณ์ช่วงแรกของเธอเนี่ยถูกนำเสนอได้น่าสนใจมาก คือแบบว่าสวมชุดคาร์ลากาเฟลยุค เจ็ดสิบ
โอ้โหคลาสสิกเลย
ครับทำให้เธอดูเหมือนเอ่อหลุดมาจากอีกยุคหนึ่งเลย แล้วก็ถูกมองว่าค่อนข้างแข็งกระด้าง ไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่สามีคาดหวัง คือต้องการคนที่เชื่อฟังหรือเงียบๆมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
โรบินสันมองว่าตรงเนี้ยเป็นการปูพื้นให้เห็นข้อจำกัดที่เธอต้องเจอครับ
แล้วจุดเปลี่ยนล่ะคะ บทวิจารณ์ให้ความสำคัญกับตรงไหนเป็นพิเศษ
สนใจมากตามบทวิจารณ์คือ การแปลงโฉมครั้งใหญ่ของแบร์นาเดตครับ
แปลงโฉม หมายถึงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
ไม่ใช่แค่ภายนอกครับ แต่คือการแสดงอำนาจที่เธอมีออกมาด้วย โดยได้รับความช่วยเหลือจากเบอร์นาร์ด
อ๋อ หัวหน้าคณะทำงานของเธอ
ใช่ครับ ซึ่งโรบินสันมองว่านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนลุคผิวเผิน แต่มันคือกลยุทธ์ทางการเมืองเลย
เป็นกลยุทธ์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ โรบินสันตีความว่า นี่คือการที่แบร์นาเดตใช้ความเข้าใจการเมือง บวกกับไหวพริบส่วนตัวเนี่ย สร้างแคมเปญพลิกภาพลักษณ์ตัวเองขึ้นมาใหม่
อ๋อ เหมือน rebranding เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการ rebrand ตัวเองในทางการเมือง ซึ่งโรบินสันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดแบบ เอ่อสตรีนิยมยุคแรกเริ่ม หรือ Proto-Feminist ที่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
คือเป็นการลุกขึ้นมาใช้เครื่องมือที่เคยจำกัดผู้หญิง อย่างเรื่องภาพลักษณ์นี่แหละ มาสร้างอำนาจต่อรองในพื้นที่ของตัวเอง แม้จะเกิดขึ้นก่อนที่คำว่าเฟมินิสต์จะแพร่หลายก็ตาม
โห ตรงนี้น่าทึ่งมากค่ะ แล้วเรื่องการแสดงล่ะคะ บทวิจารณ์พูดถึงนักแสดงนำอย่างกาทรินเดอเนิฟกับมิเชลวิยาเมอร์ไว้ยังไงบ้างคะ
โรบินสันชื่นชมกาทรินเดเนิฟมากครับ บอกว่าถ่ายทอดบทแบร์นาเดตได้ครบทุกมิติเลย มีทั้งความตลกความเจ็บปวด แต่ก็ยังคงมาดนิ่ง ๆ เฉย ๆ แบบที่เราคุ้นเคยกันดีในสไตล์ฝรั่งเศส
ค่ะ แสดงดีมากจริง ๆ
ส่วนมิเชลวิเยมุสในบทจักชีรักนะครับ ก็แสดงได้มีเสน่ห์มาก คือดูเงอะงะ แต่ก็แฝงความเจ้าเล่ห์เอาไว้ทำให้ตัวละครดูมีสีสัน แล้วก็เอ่อน่าขันไปพร้อมกัน
แสดงว่าโทนของหนังโดยรวมก็น่าจะผสมผสานกันน่าดูเลยนะคะ ทั้งตลกเสียดสี แต่ก็มีมุมที่ทำให้เราเห็นใจตัวละครด้วย
ถูกต้องครับ โรบินสันมองว่าหนังทำสมดุลตรงนี้ได้ดีมาก คือเสียดสีสังคมชั้นสูงการเมืองได้คมคาย แต่ก็ยังทำให้ผู้ชมเอาใจช่วยแบร์นาเดตได้
อืม อืม
แต่อันนี้สำคัญ บทวิจารณ์ก็ย้ำนะครับว่าหนังไม่ได้ทำให้เธอดูนางฟ้าเกินจริงนะ
อ๋อค่ะ
คือยังคงฉายภาพความเป็นนักการเมือง ที่ก็พร้อมจะใช้คนอื่นเป็นบันไดเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองเหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ มีอีกประเด็นที่บทวิจารณ์พูดถึง คือเรื่องความเข้าใจของผู้ชมที่ไม่ใช่ชาวฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการตั้งข้อสังเกตไว้นิดหน่อยว่าสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเมืองฝรั่งเศส หรือบริบทการเมืองโลกเท่าไหร่เนี่ยอาจจะมีบางมุก หรือการอ้างอิงบางอย่างที่เอ่ออาจจะตามไม่ทันบ้าง
ค่ะ ก็เป็นไปได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ โรบินสันก็ย้ำว่าแก่นหลักจริง ๆ ที่หนังต้องการสื่อเนี่ย คือเรื่องการเชิดชูตัวละครหญิงคนนี้ ทั้งแผนการความฉลาดแกมโกง ความสามารถของเธอเนี่ย มันยังสื่อออกมาได้ชัดเจนและน่าติดตามมากครับ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า จากมุมมองของบทวิจารณ์ใน roger ebert dot com เนี่ย The President's Wife เป็นหนังที่ใช้เรื่องราวของ Bernadette Chirac ที่ผสมผสานเรื่องจริงกับเรื่องแต่งเนี่ยแหละ มาสำรวจธีมสำคัญสำคัญ
ครับผม
อย่างเรื่องอำนาจ ภาพลักษณ์ แล้วก็การต่อสู้เพื่อยืนหยัดของผู้หญิง ในโลกที่อาจจะยังถูกครอบงำโดยผู้ชาย ได้อย่างน่าสนใจมากๆ โดยมีหัวใจสำคัญคือการแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดง
ใช่เลยค่ะ และจากเรื่องนี้เนี่ยโรบินสันก็ทิ้งท้ายไว้ได้ชวนคิดมากนะคะ ยังไงคะ
เขาชวนให้คิดต่อว่า เออ นอกเหนือจากหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันบ่อยครั้งแค่ไหนที่เรื่องราวชีวิตคู่ของนักการเมือง โดยเฉพาะฝ่ายหญิง ถูกนำมาเล่าใหม่ ปรับเปลี่ยน หรืออาจจะแต่งเติมเข้าไปเพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องเล่าที่สังคมอยากได้ยิน
อ๋อ ภาพลักษณ์ที่เราอยากเห็น
ประมาณนั้นครับ และสิ่งนี้มาสะท้อนความคาดหวังที่เรามีต่ออำนาจ แล้วก็ความสัมพันธ์ในพื้นที่สาธารณะยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ